วันนี้ค่ะไปดูการเข้าถึงสิทธิในบริการขั้นพื้นฐานนะคะ ซึ่งเป็นสิทธิที่คนไทยทุกคนควรที่จะได้รับค่ะ แต่ว่าที่หมู่บ้านดงนาอยู่ในอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีไฟฟ้าใช้ค่ะทำให้ชาวบ้านต้องร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ จัดเวทีประชาคมเพื่อที่จะหารือกันถึงแนวทางออกร่วมกันนะคะ ติดตามจากรายงานของนักข่าวพลเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
บ้านดงหน้าตำบลน้ำแทงอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานี อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติผาแต้ม การมาตั้งพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลและอยู่ในเขตป่าเลิกซึ่งการเดินทางก็ค่อนข้างลำบาก แม้ว่าจะอยู่มาดนแต่ว่าบ้านดงหน้าและกับบ้านโนนขามที่อยู่ใกล้เคียงกันก็ยังเป็นหมู่บ้านในเขตภาคอีสานเพียง2แห่งที่บ่ทันมีไฟฟ้าใช้
ในการใส่โซลาร์เซลล์กับชุมชนดงนานะครับ ซึ่งการไฟฟ้า ส่วนภูมิภาคนะครับ เป็นโครงการที่ไปติดตั้งให้ฟรี นะครับ ซึ่งไปติดตั้ง มันก็มีขอบเขตจำกัดในการใส่ คือหลอดไฟ10 วัตต์นี่บ่เกิน2หลอด แล้วก็โทรทัศน์30 วัตต์นี่บ่เกิน2ชั่วโมง ในการเปิดติดต่อกัน นะครับ ซึ่ง ชาวบ้านเฮาความจำเป็นขั้นพื้นฐาน นอกนั้นมันก็ยังมีหลายอยู่ คือหนึ่งตกหน้าแล้งนี่สิน้ำมันก็จะเริ่มอึดเริ่มบ่มี เพราะว่าเฮาอยู่ไกลน้ำก็จริงอยู่แต่ว่าน้ำมันเอาขึ้นมาบ่ได้ ครับ ซึ่งใส่โซลาร์เซลล์เอาน้ำโขงขึ้นมามันก็บ่สามารถสิเฮ็ดได้
ที่ผ่านมาชาวบ้านดงหน้าใส่แผงโซลาร์เซลล์เพื่อให้แสงสว่างในยามกลางคืนแต่ก็บ่สามารถที่จะเบิ่งทีวีหรือเฮ็ดอิหยังหลายกว่านี้ได้ชาวบ้านแนมว่าโซลาร์เซลล์บ่เพียงพอและก็มีข้อจำกัด มื้อนี้ชาวบ้านและศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนศรีเมืองใหม่ร่วมกันจัดเวทีประชาคมขึ้นโดยได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมาร่วม
เฮาสิมีวิธีการจั่งใดจั่งสิสามารถใช้ประโยชน์จากทรัพยากร อนุรักษ์ทรัพยากร ให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือว่ากระบวนการเรียนรู้ร่วมกันนี่ระหว่างทุกภาคส่วนนี่มันน่าจะเป็นคำตอบหนึ่งที่คิดว่าน่าจะตอบได้
ขึ้นอยู่ในเขตอุทยานผาแต้ม มื้อนี้นะครับ ก็เป็นกระบวนการที่น่าจะถือว่าเป็นตัวแบบ ที่ให้พี่น้องประชาชนเข้ามา แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับพร้อมกับมีส่วนราชการที่เกี่ยวข้องมาคอย แนะนำ
ในเวทีประชาคมได้มีการหาทางออกร่วมกันว่าจะมีแนวทางจังใดแน่ที่จะสามารถนำไฟฟ้าส่งมาให้ถึงหมู่บ้านได้และก็เกิดผลกระทบน้อยที่สุดโดยมีการเสนอร่างข้อตกลงร่วมกันทั้งเจ้าหน้าที่อุทยานอำเภอเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้และชาวบ้านมื้อนี้โซลาร์เซลล์อาจเป็นพลังงานทางเลือกแต่พวกเขาแนมว่าหากไฟฟ้าเข้าถึงชุมชน วิถีชีวิตความเป็นอยู่ในเรื่องสาธารณูปโภคก็น่าจะดีขึ้น และการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารบ้านเมือง เหมือนอย่างเช่นคนอื่นๆ ก็เป็นสิ่งที่พวกเขาต้องการมากพอๆ กัน คำปิ่นอักษร นักข่าวพลเมืองจังหวัดอุบลราชธานีรายงาน